ลองดูครับ เอาจนได้ครับ สักครู่นะครับ ทุลักทุเลนิดนึงมันหลุด สักครู่นะครับ มันเป็นของ ของหลอดร่องใหม่นะครับ ขอขยับกล้องลง ก็คือไม้เมื่อกี้เหมือนมันดันน้ำตามมาผมก็เลยค่อยๆชะลอให้ แต่ว่าผมวัด ไซโลหลุดฝั่งนู้นครับ ผมก็เลยลงมาตีฝั่งนี้ไป ก็โอเคครับหลุดแล้วก็หลุดไป ไซส์ก็พอได้อยู่ครับตัวนี้อ้วนๆเลย อ้วนๆครับพอได้ครับตัวนี้ ก็กัดเป็นนะครับ ดีเลย กัดเป็นกบยาง S2 นะครับ เนี่ยสีเขียวจากค่ายโครชาครับบายนานัทโครชา ก็น้ำมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับมันจะออกขาวๆนิดนึง มันเป็นคลองหลอดข้างทางครับลอกน่าจะ ได้อาทิตย์หนึ่งละ ไม่รู้ว่า เสียงเครื่องสูบน้ำนู่นอยู่ไกลนู่นไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า โอเคได้เรื่องครับ ลองหามาใช้ดูครับ เดี๋ยวก็ดิ้นลงน้ำตัวแรกด้วยทุลักทุเลเลย โอเค ลองซ้ำใหม่ครับน่ามีตัวหลบอยู่ในแหนแหละ เอส ทู ลงน้ำเมื่อไหร่ได้เรื่องครับสื่อโหลด เหมือนมีปลาขยับอยู่ในแหนเนี่ยครับ อืมไงนั่นไงโดน อืมไง นั่นไง โดนไหมโดนด้วย อืมไหม โดนด้วย โอ้ยหลุด ใหญ่ด้วยโอ้โห โอ้โห วัดลอยยังหลุดโคตรเซ็งเลยลองดูครับ โหดเจอโหดโหดเจอโหด โหดเจอโหดครับ กัดโหดมาก สักครู่นะครับ อ่าโหดโหดเลยวัดก็โหดโหด สักครู่นะครับ ก็คือมันปลาขยับไม่เห็นนะครับ น้ำขุ่นขึ้นเลยเพราะว่าน้ำมันไม่ได้เยอะ ขออนุญาตใช้ gripper แล้วกันครับ ไซส์ก็พอได้อยู่ครับ ปลามันจะขาวๆหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำมันขุ่น นะครับ ตัดเป็นกบยาง S2 นะครับบายนานัทโครชาสีเขียว ก็น้ำมันสีออกขาวๆขุ่นๆก็ต้องเลือกใช้เป็นสีมันมืดหน่อยครับ ก็โอเค เดาว่ามันน่าจะมีตัวอยู่ในแหนครับแต่ว่ามันขยับไม่เห็นพอดี เรียบร้อย งัดโหดๆเลย กับปลาช่อนไซส์นี้ ลมก็แรงครับโอเค ลุยกันต่อ เอส ทู ซื้อรถ